สวัสดีค่ะ วันนี้ลินมายืนอยู่หน้าโครงการพฤกษาเพชรเกษม 63 วงแหวน 2 นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโครงการพฤกษา 84/2 ค่ะ เพชรเกษม 63 นะคะ ที่นี่ค่ะตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม 63 นะคะ เพชรเกษม 63 เนี่ยสามารถทะลุออกไปได้หลายเส้นทางนะคะออกเชื่อมไปยังเพชรเกษม 69 แล้วก็ลัดออกไปทางถนนเอกชัยได้นะคะ ที่นี่รายล้อมไปด้วยย่านที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ เราสามารถจะใช้ถนนหลายเส้นทางเดินทางมาที่นี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม ถนนเอกชัยนะคะ แล้วก็สามารถจะใช้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ค่ะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นย่านทำเลที่อยู่อาศัย แล้วก็ใกล้เคียงกับห้างสรรพสินค้าหลายแห่งสถานศึกษาโรงพยาบาลต่างๆนะคะ แล้วก็สถานี BTS ที่อยู่ใกล้ที่นี่ที่สุดก็คือสถานีบางหว่านะคะ ในขณะที่ลินทำคลิปอยู่ และในอนาคตอีกไม่ไกลข้างหน้าแล้วก็จะมี รถไฟฟ้านะคะ สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ซึ่งสถานีที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นสถานีพุทธมณฑลสาย 2 นะคะ ในนี้มีทาวน์โฮมสวยๆอยู่หลังหนึ่งซึ่งลินอยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เป็นทาวน์โฮมขนาด 17.4 ตารางวา ตกแต่งไว้สวยงามแล้วก็น่าอยู่มากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงตามลินเข้าไปชมด้านในเลยนะคะ
มุมมองจากหน้าโครงการนะคะ ต้องดูสังเกตวงเล็บ2ค่ะ นี่ถนนหน้าบ้านเลยค่ะ กว้างค่ะ หน้าบ้านต่อเติมโรงรถไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถจะจอดรถปิกอัพคันยาวได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนห้องโถงนะคะ กว้างแล้วก็ลึกค่ะ ใช้สอยได้จริงเลยค่ะ มุมมองจากด้านในออกไปนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ มีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆเอาไว้ด้วยนะคะ จัดสัดส่วนและฟังก์ชันใช้งานได้จริง อันนี้โถงบันไดนะคะ ค่ะ จะทำวอลเปเปอร์ไว้อย่างน่ารักและมีศิลปะเลยค่ะ ส่วนครัวได้ต่อเติมไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมดกังวลได้ค่ะ นี่เป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ กว้างนะคะ อันนี้ส่วนห้องนอนเล็กห้องที่1นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งค่ะ
ค่ะ ชมบ้านน่าอยู่นะคะ กับทาวน์โฮมพฤกษา 84/2 เพชรเกษม 63 นะคะ หลังนี้กับลินนะคะ อยากให้มาจับจองเป็นเจ้าของกันค่ะ ทำเลดีๆ แบบนี้บ้านสวยๆ แบบนี้นะคะ ถ้าสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาลินได้ค่ะ ตามเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ยังไงหลังนี้อยากฝากไว้ให้อยู่ในดวงใจนะคะ โทรหาลินได้ค่ะ ติดตามชมเว็บไซต์และ YouTube ของลินได้ค่ะ วันนี้ลินลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ